นักตกปลาเนี่ยซื้อคันเบ็ดอะซื้อมาแล้วใช่ไหมอันนี้ผมพูดเป็นถึงเหยื่อไม่ใช่เหยื่อปลอมแล้วกันเอาเป็นเหยื่อเหยื่อสดเหยื่อลำเหยื่อขนมปังนี่แล้วนะพี่นะ
ครับ อ่ะครับตกปลาบ่อ
อ่า ตกปลาบ่อหรือตกทะเลก็ได้พี่หรือตกแม่น้ำอะมีคันเบ็ดสั้นอ่ะอยากจะเหวี่ยงไกลๆต้องทำยังไงคำว่าสั้นนี่อาจจะมาสักหกฟุต
ครับ
อ่ะอยากจะเหวี่ยงไกลๆต้องทำยังไงครับพี่ช่วยบอกเบื้องต้นให้นักตกปลาเราทราบทีครับ
อ่าอ่ะนะครับสมมุติว่าเราไปซื้อคัน
อ่ะซื้อมาคันหนึ่ง
คันเบ็ดมา หกฟุตเนี่ยเพราะว่าถ้าคันหกฟุตเนี่ย action อาจจะออกค่อนข้างแข็งนิดนึงใช่ไหมครับเขาที่ผมคาดดูนะครับ อ่าหนึ่ง รอกเนี่ยท่านใช้รอกอะไรมันเหมาะสมกับ ตัวคันเบ็ดไหมนะครับต้องดู balance ดู balance ของตัวระหว่างรอกกับคันก่อนสายเอ็นที่มาใช้พอเหมาะไหมกับคันเบ็ดแล้วก็รอกชุดนั้นนะครับ สิ่งต่อไปก็คือเหยื่อนะครับเหยื่อเราก็ต้องให้ balance กับคันเบ็ดที่จะตีออกไปนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือทักษะของตัวคนตกอย่างเช่นท่านใช้รอก bait อย่างเงี้ยถ้าท่านฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ยบางครั้งคันหกฟุตเนี่ยตีระยะเนี่ยไม่หนีคันเจ็ดฟุตเลยนะครับระยะเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากอยู่ที่ความชำนาญแล้วก็ทักษะของคนตีท่าทางนะครับสำคัญมากการจัดวางท่าทางนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาท่านตีกอล์ฟเห็นไหมครับผมชอบสังเกตการยืน approach ของของนักกอล์ฟหลายๆท่านนะครับเราก็เอามาใช้แบบเดียวกันนะครับในในการ ในกีฬาตกปลาของเรานะครับการยืน approach การยืนท่าที่ถูกต้องเนี่ยแล้วก็เวลาท่านจะส่งเหยื่อออกไปเนี่ยควรจะจัดวางตำแหน่งของนิ้วแล้วก็การปล่อยเหยื่ออยู่ตรงองศาไหนทุกอย่างจะต้องมี
ที่ ที่สำคัญตรง body position เนี่ยเนี่ยเอาอย่างนี้พี่เจออย่างนี้ดีกว่าถามพี่เหวี่ยงเบ็ดอะต้องยกขาหรือเปล่า
ใช่ครับ ไม่ต้องครับขาควรจะเป็นเป็นหลักนะครับทั้งสองข้างนะครับควรจะเป็นหลักให้มั่นคงโดยเฉพาะการตีเหยื่อลูกใหญ่ๆนะครับตามบ่อเช่นการตกปลาบึกนะครับตรงบางครั้งต้องใช้ลูกใหญ่เนี่ยหลักหลักของเท้าของเราเนี่ยสำคัญมากนะต้องยืนให้มั่นนะครับ
อ่ะ ต้องแน่น ยืนให้แน่น
รองเท้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับตัวผมเองนะครับเมื่อก่อนผมเคยใช้รองเท้าเอ่อรุ่นเก่าไม่ไม่ทราบเอ่ยเอ่ยยี่ห้อได้ไหม
ได้แบบของคล็อกด้วย
ไม่ใช่ครับผมเคยใช้ของชิมาโน่ตัวเก่านะครับ
อ่าตัวเก่าไม่เป็นไรบอกได้
ตัวเก่านะครับที่เป็นตัวหุ้มส้นนะครับที่เป็นที่เป็นตัวหุ้มส้นหลายๆท่านคงเห็นเป็นสีฟ้านะครับสีเหลืองอะไรพวกนั้นนะเป็นตัวเก่าซึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมตัวนั้นนะลื่นมากนะครับผมตกน้ำนะครับเพราะรองเท้าคู่นี้เพราะว่าพอไปเจอเมือกปลาปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
รองเท้าเนี่ยเหมือนกับไม่มีอะไรยึดติดเลยนะครับเท้าเปล่ายังจะเกาะได้ดีกว่านะครับ
คือต้องบอกว่าต้องบอกว่าพี่อาจจะอยู่บนแผ่นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาอาจจะ
แม้ ผมเคยทดทดลองรองเท้าคู่นี้นะครับแม้แต่เดินพื้นปกติเนี่ยก็ยังลื่นเลย
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจแต่พอตอนหลังชิมาโน่ก็คงได้เห็นข้อเสียตรงนี้ของของ ของสินค้าตัวนี้เหมือนกันก็ออกแบบตัวใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือมีพื้นกันลื่น
อ่าตัวใหม่นี่เจ๋งมากยังไงอย่าลืมไปติดตามด้วยนะฮะแบรนด์นี้แบรนด์ดัง
นะครับ ผมพอชิมาโน่ออกตัวนี้มาปุ๊บผมซื้อแม้กระทั่งรองเท้าแตะที่ใส่ใส่เล่นปกติเลย
อืม
เพราะว่าค่อนข้างดีมากแล้วก็เบามากนะครับแต่ก็ต้องติตัวเก่านิดนึงว่าผมตกน้ำเพราะตัวนี้
อ่า แต่ตัวเก่านานแล้วนะ
ตัวเก่านานครับ
จุดจุดประสงค์ง่ายๆครับพี่เก่งอย่าบอกว่าเวลาเลือกรองเท้าเลือกให้ดีเลือกให้เหมาะอ่านะง่าย
ใช่ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่หลักเรามั่นเนี่ย การตีเนี่ย
ๆจะดี
มันก็จะ มันก็จะมั่นคงนะครับ การพอเราหลักเรามั่นเนี่ยแขนเราเนี่ยเวลาที่ตีเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ยเหยื่อก้อนใหญ่
อืม
เราต้องใช้กำลังในการตีนะครับถ้าพื้นฐานเราดีนะครับ
เอา
ก็จะตีได้
เรื่องเรื่องการเรื่องการเหวี่ยงเบ็ดเนี่ยเหวี่ยงไกลอ่ะแต่ละคนนะเอามาวางไว้เลยนะ
ครับ
เหวี่ยงได้ไกลไม่เท่ากัน
แน่นอนครับ
ถูกไหมครับผมสมมุติผมเหวี่ยงเนี่ยระยะผมแล้วกันห้าสิบเมตรถูกไหมฮะโค้ชพี่เก่งเขามืออาชีพนี่เขาเหวี่ยงเนี่ยเขาอาจจะได้เจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตรอันนี้แน่นอนเพราะว่าเขาจับหลักได้หมด
ครับ ครับ
มือคันเบ็ดผ่านมือเขามาตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเขารู้วิธีพอเห็นปุ๊บเนี่ยรอกคันมาเนี่ยรอกสปริงก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมแต่รอก
ครับ
base เนี่ยก็ต้องเซ็ตขึ้นมานิดนึงใช่ไหมถ้าเป็นรอก base
ครับผม
อ่าก็ดังนั้นนะครับก็อย่างที่แจ้งกันไปนะครับก็จัด position องค์ประกอบให้ดี
ครับ